กิจกรรมความเพียร พระกริ่งไพรีพินาศที่เจ็ดสิบวันที่สิบตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายจรัส แสนกุลขอถวายเสียงบูชาจุปริตมนต์ต่างๆพุทธธรรมบูชานังพุทธธรรมบูชานังจุดนี้ว่ามีเจตนาบ้างสมัครสมัครสมัครสวดบทที่หนึ่งบทกล่าวยาพุทธหังสัมมาพุทโธพุทธังวัฏังนิวาเรมิกาตวะขโตตาธัมมังกาตโนโตนังโต อามิกาบทบูชาพระวินารังสัมมาสัมพุทโธสิริรังวริพุทโธคุเนหิสามังนิวานิโสสิติยายังวิวังอนัมุตตมัง หังอรัตโนปุเชมิรัตนังธัมโมนะสามิโสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลตุอัจขันยันตุเทวตานัสมานุสันตุสันตุสัมเมสังฆกาเมจรุเปติเกสติวิมาเนติเปรตกาเมสันตุเนเกมัสเมเตตามายันตุเทวตานะสัพพนาสัตติกาสันติเกยังมุสนังสันโมเวสันตุสัมมัสโนจัมวันตาสัมมัสโรจัมวันตาสัมมัสโรจัมวันตาสี่บทสวดสุภาการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดจานะสถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดเยคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจเจนะโสนะ เมสนัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจเจนะโสนะสังฆังทิเตนังอัญญัง สังโฆ เมสนังวรังเอเตนะสัจเจนะโสนะเมสุภาษาเจ็ดบทสวดจตุรนคาถาพุทธังนะเมรัตนะพุทธาสีรตินังธัมมังนะเมรัตนะติตานังสังฆังนะเมรัตนะติตังเอตังนะเมรัตนะติตังสัมมาสัมโพธิสังวัญโยสุตาตุตังตังวะเอมะเกหิเอตาเทวยถาเตเอสังเอขังวินาเตตนะเนโอเกกตติสติเนสตังอมีวะติตาอริเตสตังวิโยหิติปติเนอริตปังโลกมีเกจิกตะวินังอริจิกตติวิตังตุนาตาเมเมเย นะจนะตายะตุวิสุปฏิปตังมุนาติสุตตนังอติจตติมุตตังมุตตัง ทุกขาปมุตตติมุขาสรนังอาจนังชาอิติปนังวิโยนังนิวานิกานังธรรมเมกาลิอาจารย์ติติ นะตุตานิจังอิติจวิสรนังวิยาธรรมอิตาวินังสรนังตัมมเห รัตนาอิตานาเอสุโรตนาเชมาจะปิตวตังอุปาริยาตารุยาสถานตาจารุยติสุภาเนสุขีมาวะเวเวสุตตาตาริตุวัติโหตุ โยเจตาธรรมวิจยาโยนันุโรโตปะริสโมนิยโสโตสุปุญญังสุตติตายถายยัมปิโหตุวัตเยริโตสุปาสมากโล มะมะกะละสิเทวถายโยจักุมาโมลาสโกสมังอุตโตสุกุโนวิโตโมทัสสะสาวิโมโตสัสสิเกนังสัตตาวินังอุตตาสนังอิดานังโลตะขันนังวิยตา ตันเตยสาเตสโยตุสัพพะสายาวิเมนตุธัมโมทโยวิโสปตาตุเกติโลติวิเวนัง อิญญาโกรมาลนาลโตสันติกโลตุยินโนธัมมาลนังอิทังมติโมหะปะนังอุปสกตานิสาเตชะสาติโถตุสัพพะสายาวิยันเมตุธัมมะสตินะสาโยโถโตกตุปุถุยาเตชาสันโตตาสันติโยโย สาสวกาสมาธิสปาโตสังโฆทินังทินังอนินังอุตนังสมาธิติสันติสาติสิโหตุสัพพะสายาวิเมนตุ ข้าบทสวดโสมะตถานะโมตโตสัมโมทุตสาเมหิโนนะโมสังฆสาสวเตเตนิติอนุโมนัสสติสตินิติสติโนนะโมตายะสัสสะสารัสยะสถานุปังนะโมโอมะหิสตตาตสาวิสวัสยตินะโมคาระปะเวนิเวสโตธมาโน นะโมปาลุนีนะเอตุสิโหตเวนะโมคาระสตาเตชะวิอะหิโหหิเตชะวะ